สวัสดีครับจาก GPU Channel นะครับ เราก็จะมาต่อ EP 2 ในการเปลี่ยนชิปของตัว GTX 1080 นะครับ จากที่ชิปที่เราเปลี่ยนไปแล้วไม่ติดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชิปเดิมเขา อันนี้ก็จะเป็นชิปใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะมาถอดดูกันนะครับว่าชิปเนี้ยมันยังเขาเรียกว่าเราจะมาดูใต้ชิปนะครับว่าตะกั่วเนี่ยมันลงเต็มทุกเม็ดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราต้องมาประเมินก่อนนะครับว่าชิปตัวนี้ยังใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่าจากที่เราวัดไฟใช่ไหมครับผมก็คือ 1.8 โวลต์เนี่ยมันไม่ออกนะครับ เราก็เลยต้องถอดชิปตัวนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็มาดูชิปด้วยนะครับว่าตะกั่วใต้ชิปเนี่ยเต็มไหมเพราะจากที่เราประเมินตอนแรกเนี่ยครับก็คือตะกั่วมันเหมือนว่าเม็ดมันค่อนข้างที่จะเล็กกว่าเดิมนะครับผมเราก็เลยต้องมาถอดมาดูก่อนว่าตะกั่วเนี่ยมันเต็มหรือเปล่า แต่ตอนนี้ประเด็นของการ์ดจอตัวนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเปลี่ยนชิปนะครับ ก็คือชิปตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แต่พอเรามาใส่ชิปใหม่เนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับ คือชิปเนี่ยมันเสีย ตอนเราระหว่างหรือเราเสียมาก่อนนี้อันนี้เราไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตอนนี้จากที่เราใส่ชิปตัวนี้ไปเนี่ย มันทำให้ไฟ 1.8 โวลต์เนี่ยไม่จ่ายนะครับผมมันก็มีอยู่ 2 อย่างคือ สาเหตุมาจากตัวชิป หรือสาเหตุมาจากอะไหล่จากอะไหล่เนี่ยเราเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราต้องเอาชิปตัวนี้ออกก่อนเพราะว่าอีกอย่างนะครับ ลูกค้าจะส่งชิปมาเปลี่ยนนะครับ ผมจะมีชิปอีกหนึ่งตัวมาแทนตัวนี้นะครับผม เราก็เลยทำการทดสอบใน EP 2 ได้นะครับ ว่าเอาตัวใหม่มาเนี่ยใส่แล้วมันจะติดไหมซึ่งชิปของเดิมเนี่ยมันติดอยู่นะครับอ๋อเราต้องอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะครับชิปเนี่ยมันจะมีชิปเนี่ยบางครั้งเราซื้อมาใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยชิปของเขาเนี่ยอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะเสีย ระหว่างตอนที่เราวางเครื่องยกชิปก็ได้นะครับ เพราะว่าชิปเนี่ยเราจะใช้ความร้อนประมาณสัก 300 องศาขึ้นถึง 400 องศานะครับ ชิปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเสียได้นะครับ ไม่ได้มาบ่งบอกนะครับ ทุกคนที่ซื้อชิปมาเนี่ยอย่าคิดว่าชิปเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยมันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เราตอบไม่ได้ครับ ชิปดีๆเลยนะครับมาวางเสียบบนเตาเลยก็ยังมีนะครับ เพราะว่าบางชิปบางตัวเนี่ยมันทนความร้อนไม่ไหวมันก็เสียก็มีนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะรู้ทุกคนนะครับว่าชิปเนี่ยเวลาเราไปซื้อของใหม่มาเนี่ย เรามาวางเนี่ยทุกคนจะมีความเสี่ยงในการวางนะครับ เพราะว่าชิปของเขาเนี่ย มันไม่ได้การันตีว่าจะติดนะครับ เราซื้อจากร้านขายมาเนี่ยครับเราซื้อมาชิปมาเป็นลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหมครับ เราไม่สามารถเช็คได้นะครับว่าชิปของเขาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแต่เราต้องเสี่ยงที่จะซื้อเขาเพื่อจะมาทำการวางนะครับจากร้านอะไหล่เนี่ยเวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยถ้าเกิดใครทำโน้ตบุ๊กจะรู้เลยนะว่าไปซื้อมาเนี่ยเหมือนเราก็เอาเงินไปทิ้งแล้วนะครับ สมมติว่าเราไปซื้อชิปจากร้านอะไหล่นะครับชิปตัวนี้สมมติ 500 บาทนะครับเราไปซื้อจากเขามาเลยแพ็คถุงมาแบบนี้เลยนะครับก็คือดีเลย เราเอามาวางแล้วเนี่ยแล้วเราไปคืนเขาเขาไม่รับคืนนะครับ เพราะว่าโอกาสที่ชิปมันจะเสียมันมีครับมันอาจจะเสียระหว่างตอนเราเอา วางบนเครื่องยกชิปก็ได้ หรืออาจจะโดนจากความร้อนก็ได้นะครับ หรืออาจจะเสียตอนที่มันมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับ แต่ร้านอะไหล่เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่มีไม่ต้องส่วนมากเขาไม่รับคืนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชิปมันมีการใช้งานไปแล้วก็การใช้งานไปแล้วก็คือมีการบัดกรีลงบอร์ดไปแล้วนั่นเองนะครับผม ร้านอะไหล่เนี่ยเขาจะรับคืนต่อเมื่อชิปนี้ซื้อมาแล้ว แต่ยังไม่มีการวางในตัวชิปนะครับเราไปเปลี่ยนตัวเนี่ยเขารับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าชิปยังไม่มีการใช้งาน หรือยังไม่มีการวางครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราเอาชิปตัวนี้ไปคืนเขานะครับ เราก็บอกว่าถอดออกมาแล้วเนี่ยครับ วางไม่ติดครับพี่ขอคืนมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าชิปเนี่ยมันไปวางบนเครื่องยกชิปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเสียเนี่ยมันมีนะครับ เพราะว่าความร้อนเนี่ยชิปบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ทนความร้อนก็ได้ ไม่ใช่ว่าชิปทุกตัวเนี่ยซื้อมา10ตัวเนี่ยใช้งานได้ทุกตัวไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่คลิปนี้อาจไม่เข้าใจนะครับ ลองไปถามร้านซ่อมโน้ตบุ๊กดูนะครับ เขาจะอธิบายให้ฟังเลยว่า เหมือนที่ผมบอกไปนี่แหละ ก็คือซื้อชิปมาก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งนะครับผมถ้าวางติดเราก็เก็บเงินลูกค้าได้ ถ้าวางไม่ติดเราก็ต้องทิ้งเงินไปนะครับ ถือว่าร้านขาดทุนนะครับผมชิปเนี่ยเราไปซื้อจากร้านอะไหล่มานะครับ สมมุตินะครับซื้อมา 1,000 บาทนะครับ การที่เราซื้อของมา 1,000 บาทใช่ไหมครับ เราก็ต้องคิดกำไรคิดค่าแรงลูกค้านะครับถ้าเกิดว่าเราจบงานไม่ได้ เราก็เก็บเงินลูกค้าไม่ได้ใช่ไหมครับผมพอเก็บเงินลูกค้าไม่ได้เราก็ไม่มีกำไรเราก็ขาดทุนไปเห็นไหมครับชิปตัวเนี้ยเราถอดออกมาเอาไปคืนร้านอะไหล่เขาไม่รับนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิปที่ถูกใช้งานแล้วร้านอะไหล่เขาก็จะบอกว่า มันอาจจะเสียตอนขั้นตอนการคุณวางก็ได้เราจะไปเถียงกับเขามันก็ไม่ได้นะครับ ถึงเราจะบอกว่าผมเนี่ยวางมันไป10ตัวแล้ว มันไม่เคยเสียนะครับที่แต่วางชิปเนี้ยมันเสียมันก็ไม่ได้นะครับ มันเขาเรียกว่าเอาอะไรไปเถียงกับเขาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าชิปเนี่ยเราซื้อมามันตรวจสภาพด้วยสายตาไม่ได้นะครับ มันจะตรวจได้ต่อเมื่อเราเอามาวางบนบอร์ดเท่านั้นนะครับผม และอีกอย่างเราก็ไม่มีเครื่องจักรที่จะไปตรวจด้วยนะครับ ใครจะไปซื้อเครื่องจักรเบอร์ตรวจเบอร์ชิป เพราะชิปมีไม่รู้กี่เบอร์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดชิปเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วไม่ติดต้องทำใจนะการซื้อชิปเนี่ยเหมือนเอาเงินโยนทิ้งเลยนะครับ ผมซ่อมโน้ตบุ๊กมาก่อนนะครับ ซ่อมโน้ตบุ๊กมาเป็น10 ปีนะผมไปซื้อชิปมาเปลี่ยนเนี่ยขนาดซื้อชิปมาเปลี่ยนผมยังต้องทำใจนะครับ ถ้าเกิดวางไม่ติดเนี่ยคือผมขาดทุนนั่นเองนะครับผมงานตัวเนี้ยผมก็ได้ทำการอธิบายลูกค้าไปหมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอันนี้เราพูดยาวไปแล้วเราขออันนี้เราอธิบายเรื่องชิปแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปยกชิปตัวนี้ออกก่อนละกันนะครับ เพื่อว่าเราจะประเมินว่าการที่วัดไฟ 1.8 โวลต์ไม่ออกเนี่ยมันสาเหตุมาจากตัวนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นที่บอร์ดหรือเปล่า เบื้องต้นนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เบอร์ที่ 1714 นะครับของเดิมเขาก็จะเป็นเบอร์ 1721 ใช่ไหมครับผมถ้าเกิดเราไปดูคลิปของคลิปที่แล้ว1721 นะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้พอแค่นี้คงไม่ได้นะครับ เราไปถอดตัวนี้ออกก่อนเพื่อจะมาทำการวัดไฟหรือวัดดูภาพรวมในใต้ชิปนะครับ ว่าชิปเนี้ย เขาเรียกว่า ตะกั่วลงเต็มทุกเม็ดหรือเปล่านะครับ ถ้าลงเต็มทุกเม็ดเนี่ยการที่ไฟไม่ออกเนี่ยก็มีโอกาสที่ชิปตัวนี้จะเสียนั่นเองนะครับ อาจจะเสียระหว่าง ก่อนถึงเราหรืออาจจะเสียตอนระหว่างที่เราวางก็ได้นะครับ เพราะว่าความร้อนเนี่ย ชิปมันอยู่กับความร้อนนะครับผมเราไม่รู้ว่ามันทนความร้อนไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับ ถึงเราว่าอ่ะตัวก่อนเราอาจจะวางติด3ตัวก่อนเราอาจจะวางติดตัวนี้วางติด มันตอบอะไรไม่ได้นะครับ เราไม่รู้ว่าชิปตัวนี้ดีมาหรือมาเสียระหว่างตอนที่เราวางเราก็ไม่รู้นะครับ เราตอบไม่ได้นะครับ แล้วก็ ช่างทุกคนผมว่าไม่มีใครตอบได้นะครับ ผมจะตอบได้ผมว่า โม้แล้วล่ะ <laughs> ใครจะรู้ล่ะครับว่าซื้อชิปตัวนี้มาคุณกล้าการันตีเลยเหรอครับว่ามันใช้ได้ 100% มันไม่มีใครกล้าการันตีหรอกครับเพราะจนกว่าจะวางติดนั่นแหละครับ ถึงจะรู้ว่ามันใช้งานได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการยกดูก่อน ตอนนี้เราก็ได้ทำการยกชิปออกมาแล้วนะครับ ผมก็คือดูจากพวกตัวพวกชิปเนี่ยพวกตะกั่วเนี่ยก็คือลงทุกเม็ดนะครับ ก็คือตะกั่วพวกนี้ก็คือถึงจะเป็นเม็ดเล็กนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมมาเช็คแล้วผมส่องกล้องแล้วครับ ก็คือตะกั่วพวกนี้ลงทุกเม็ดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วครับ แล้วผมก็จะทำการเอาชิปเดิมไปวางนะครับ เพื่อว่าเราจะได้เช็คนะครับว่าไฟของเขาเนี่ยมาหรือเปล่าการ์ดจอกลับมาติดหรือเปล่านะครับ เราจะได้เช็คด้วยนะครับว่าชิปตัวนี้เสียจริงไหมถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้มาวางติดก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ชิปตัวนี้มีโอกาสที่อาจจะเสียมาก่อนแล้ว หรืออาจจะเสียตอนที่เราระหว่างวางก็ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไปนะครับชิปเนี่ยมันตอบอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่ามันจะมาวางครับ ถ้าวางแล้วใช้งานได้คือใช้ได้นะครับ คือถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยเราบ่งบอกเราไม่ได้นะครับว่าชิปตัวนี้ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการวางชิปเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับ คืออาจจะเสียระหว่างวางก็ได้ โดนความร้อนสูงไปชิปทนไม่ไหวตายก็ได้นะครับ อาจจะหลายปัจจัยครับ อาจจะอธิบายไปก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ เพราะว่ามันเช็คไม่ได้นั่นแหละ มันต้องไปวางถึงจะรู้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ช่างเขานะครับ เดี๋ยวทำการเพราะผมเช็คแล้ว ก็คือตัวเม็ดชิปเนี่ยมันเขาเรียกว่าลงทุกเม็ดเลยนะครับเนี่ยลงทุกเม็ดเลยไม่มีเม็ดไหนไม่ลงเลยนะครับ ก็คือผมส่องใช้กล้องขยายส่องแล้วลงเต็มทุกเม็ดแสดงว่าเม็ดเล็กเนี่ยไม่ได้ มีผลอะไรเลยนะครับ เม็ดเล็กกว่า แต่ก็คือตะกั่วลงเต็มทุกเม็ดก็คือเขาเรียกว่าตะกั่วเรื่องเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนี่ยตัดทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันลงทุกเม็ดนะครับโจทย์ต่อไปที่เราจะทำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาชิปเดิมไปวางนะครับ เพื่อว่าก่อนที่ลูกค้าจะเอาชิปใหม่มาให้เรานะครับ เราจะเอาชิปเดิมไปทดสอบก่อน ถ้าเกิดว่าชิปเดิมติดนะครับ เราก็จะได้ confirm ชิปไปด้วยนะครับ ผมว่าอาจจะเสียมาก่อน หรืออาจจะเสีย ตอนที่มันวางก็ได้นะครับ หรืออาจจะเสียตอนที่เราวางเนี่ยแหละมันก็ตอบอะไรไม่ได้นะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ พูดไปก็วนกลับมาที่เดิม เดี๋ยวผมจะให้ ช่างนะครับเอาชิปตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะดูปีนะครับเหมือนเดิมนะปีของเขาเนี่ยถ้าเป็นชิปเดิมเนี่ยจะเป็นปี 21 นะครับ ถ้าเป็นชิป เขาเรียกว่าถ้าเป็นชิปที่ของใหม่ที่ซื้อมาเราใหม่แกะถุงนะครับ จะเป็นปี 14 อันนี้เป็นปี 21 เดี๋ยวเราจะ <laughs> เอามันกลับมาอยู่ที่เดิมของมันนะครับผมแล้วเราก็ลองมาเช็คไฟทีนะครับ ว่าไฟของเขาเนี่ย 1.8 โวลต์จะออกหรือเปล่านะครับ แล้วจัดการ์ดเนี่ยจะติดไหมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกัน ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดพื้นผิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาชิปเก่าเนี่ยเอาไปทำการวางเหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่า ชิปมันจะยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ ชิปอันนี้เป็นของคู่ตัวเขานะครับ ที่มาแบบเดิมๆเลยครับ พอหลายๆรอบแล้วครับ ตัวหนังสือก็เริ่มลอกแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ 1721 นะครับ ของใหม่ก็คือ 1714 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ไปวางกลับที่เดิมนะครับ แล้วเราก็มาวัดไฟกันนะครับ ว่าดูซิว่าไฟจะออกไหม แล้วชิปตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้เราไม่รู้เลยนะครับ ว่าชิปยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า แต่เรามาลองกัน เอาชิปตัวเดิมเนี่ยแหละครับ มาวางคืนนะครับ ก็หวังว่ามันจะติดนะครับ ถ้าติดก็ถ้ามันใช้ได้ก็ดีไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็เอาชิปตัวนี้ไปทำการวางก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางชิปเดิมเข้าไปในบอร์ดแล้วนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ ก็ปี 1721 นะครับ อันนี้คือชิปวางไปแล้วครับ ก็คือแต่ประเด็นตอนนี้ก็คืองานรู้สึกจะเสียหายมากกว่าเดิมครับ ตัวตอนนี้ชิปตัวนี้ครับเสียไปแล้วนะครับ เสียแบบสนิทเลยนะครับ ที่เรารู้ว่าได้ไงนะครับ ว่าเสียสนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับผม ปกติเนี่ยตอนที่เราวัดของตัวคอยของชุดแรมนะครับ มันจะมีค่าโอห์มอยู่ประมาณสัก 50 นะครับ แต่ตอนเนี้ยค่าโอห์มแทบจะติดศูนย์ก็คือติดกาวนะครับ ปกติเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีลายวงจรถึงกันเห็นไหมครับ เนี่ย ลายวงจรถึงกัน ถ้าเกิดว่าจากที่ผมเคยทำมาถ้าเกิดชิปเสียนะครับผมไอค่าโอห์มของชุดแรมเนี่ยจะติดกาวนะครับ เราต้องยกชิปจอออกนะเพื่อมาดูว่าค่าโอห์มจะกลับมาไหม ถ้าค่าโอห์มกลับมาก็มีความเป็นไปได้นะครับ ชิปเดิมเนี่ยเสียไปแล้วครับ 100% นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการยกตัวนี้ออกนะครับ เรามาวัดค่าโอห์มอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้พอเรามาวัดค่าโอห์มของตัวคอยแรมเห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้ติดค่าโอห์มแทบจะศูนย์นะครับ ศูนย์นี่ก็คือลักษณะแบบนี้ลงโครง นี่ก็คือชิปเก่าเขานะครับผม ชิปใหม่ที่ซื้อมา อันนี้จะเป็นชิปคู่ตัวเขา ซึ่งตอนแรกที่มันเปิดติดใช่ไหมครับ ตอนนี้คือบอกแล้วนะครับ หนักไปกว่าเดิมแล้ว คือชิปเนี่ยน่าจะทนความร้อนไม่ไหวนะครับ คือตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เรามาดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ กล้องชัดไหม เห็นไหมครับ ศูนย์ เดี๋ยวผมก็จะยกตัวนี้ออกนะครับ แล้วเรามาทำการวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าวัดแล้วค่าโอห์มกลับมานะครับ ก็ confirm นะครับ ชิปตัวนี้เสีย 100% นะครับผม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการยกกัน ตอนนี้ผมก็ ผมเช็ควงจรใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะมีสิ่งผิดปกตินะครับ เหมือนไฟของในวงจรเนี่ยมันออกมาไม่ครบนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้ทำการเปลี่ยนชิปไปเนาะ แล้วมันไม่ติดนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าชิปเนี่ยมันอาจจะเสียก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนชิปเนี่ยมันใช้งานได้ปกติใช่ไหมครับ ไฟ 1.8 โวลต์ 1 โวลต์มันก็ออกใช่ไหมครับ แต่พอเราเอาชิปใหม่เข้าไปใส่เนี่ย มันก็ไม่ติดเลยนะครับ ก็คือไฟ 1.8 1 โวลต์ไม่ออกเลยนะ ผมก็เลยทำการวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ชิปตัวใหม่เนี่ยอาจจะไป protect ไฟ เช่นตัวมันเองนะ หรือว่ามันเสียหรือเปล่า มันช็อตหรือเปล่านะครับ มันเลยทำให้ ไฟ 1.8 โวลต์ที่มันวิ่งเข้ามาในตัวชิปด้วยนะครับนะอันนี้ 1.8 โวลต์มันจะวิ่งมาที่ขา BIOS ด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าใต้ฐานชิปที่เราทำการวงไว้นะอันนี้ที่เราไฮไลท์ไว้นี่ก็ลบออกไปแล้วนะครับ ผมก็วิเคราะห์ว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเราสามารถใช้งานได้เนาะเปิดติดปกติจากชิปเก่าใช่ไหมครับผมก็เลยวิเคราะห์ว่ามันมีปัญหามาจากตัวชิปไหมซึ่งพอเรามาไล่ระบบอีกทีนะครับผมก็ได้เจอสิ่งผิดปกติเนาะก็คือเหมือนมี 5 ขา IC ตัวเนี้ยคือมันจ่ายไฟไม่ครบนะครับเหมือนไฟ1โวลต์ไม่ออกนะครับนี่ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมถึงรู้ว่าตัวนี้อันนี้คืองานประสบการณ์นะครับคือเราทำบ่อยนะครับเราก็เลยทำมี step งานเขาเรียกว่ามีขั้นตอนในการเช็คนะครับแต่โดยมากแล้วมันไม่แทบจะไม่เคยเสียนะครับอันนี้เราลองเปลี่ยนดูก่อนเดี๋ยวเราต้องไปใส่ชิปเขาก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็ต้องเขาเรียกว่าเราต้อง confirm ให้หมดสิ้นสงสัยนะว่าชิปตัวนี้มันเสียจริงนะครับผมโอเค เพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าชิปตัวนี้ใช้ได้นะครับเขายืนยันว่าใช้ได้เราในเมื่อเขายืนยันว่าใช้ได้นะครับผมก็เลยต้องย้อนกลับมาไล่รายละเอียดใหม่เพื่อว่าเราจะได้ไม่พลาดจุดไหนครับซึ่งตอนนี้ผมไล่มาแล้วเราเจอตัวนี้น่าสงสัยนะครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปซึ่งตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาชิปใหม่เนี่ยไปใส่ดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่เราหลงทางกันไปไกลนะครับเพราะว่าชิปเดิมมันสามารถใช้งานได้เนาะแต่พอเราใส่ชิปใหม่ไปเนี่ยไฟชุดไฟพวกนี้ไม่ออกเลยนะครับผมก็เลยวิเคราะห์ว่าตัวนั้นเสียซึ่งตอนนี้ผมก็เลยต้องย้อนกลับมาทำมันตั้งแต่ต้นนะคือเรายังไม่ละขั้นตอนการทำนะครับเพื่อว่า เขาเรียกว่างานซ่อมเนี่ยต้องทำให้สิ้นสงสัยนะว่าเราสงสัยตรงไหนเราต้องทำให้หมดนะครับว่าเวลาเราส่งงานคือเราจะได้ว่า 80% นะครับว่ามันเสียที่ตัวนี้ตัวนี้นะครับโอเคก่อนที่เราจะโม้ไปไกลกันขนาดไหน เดี๋ยวเรา ลองไปใส่ตัวชิปดูก่อนแล้วมาทำการวัดไฟดูอีกทีนะครับว่าไฟมันออกหรือเปล่านะครับโอเคขั้นตอนต่อไปผมจะเอาชิปตัวเดิมเนี่ยไปวางคืนก่อนแล้วเราค่อยมาเช็คกันอีกทีว่า ไฟชุดไฟเนี่ยมันออกหรือเปล่าถ้าออกเราก็ต้องมาเช็คต่อนะครับว่ามันมีภาพหรือเปล่าเพราะว่าการที่ ชิปเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ไฟมันอาจจะออกนะครับแต่มันจะมีเรื่องเขาเรียกว่าการแสดงผลอีกนะครับไม่ใช่ว่าไฟออกแล้วจบนะครับมันต้องมีการแสดงผลด้วยโอเคเราต้องเอาชิปไปวางก่อนแล้วถึงจะตอบโจทย์ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางชิปเรียบร้อยแล้วครับก็คือพอวางชิปตัวนี้ไปนะครับก็เหมือนจะกลับมาแย่เหมือนเดิมนะครับไฟที่เราเคยวัดได้จากจุดเนี้ย ที่ผมได้ทำการขูดเพื่อวัดไฟนะครับก็คือตรงนี้จะออกประมาณ 3.3 โวลต์นะครับซึ่งตอนนี้มันออก 1 โวลต์แล้วและไฟชุดนี้ก็ไม่ออกนะครับซึ่งตอนนี้ก่อนที่ผมจะทำการวางชิปแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับไฟมันออกแล้วนะครับ 1.8 โวลต์ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ออกละเดี๋ยวเราก็จะทำการมาวัดกันให้ดูนะครับว่ามันออกกี่โวลต์นะครับผมโอเคตอนแรกกะว่าจะวางนึกว่ามันจะง่ายๆแล้วก็จบไปนะครับเพราะเราแก้ไฟกลับมาหมดแล้วเรานึกว่าจะสามารถใช้งานได้แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้เดี๋ยว เราจะมาทำการวัดกันให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวพอวัดเสร็จเนี่ยผมจะทำการยกตัวนี้ออกแล้ว ถ้าเกิดว่ายกออกแล้วไฟมาปกตินะครับก็ confirm เลยนะครับว่าชิปตัวนี้มีโอกาสที่จะเสียสูงนั่นเองนะครับโอเคเรามาเปิดกันถ้าเกิดว่าเปิดติดเนี่ยไฟที่ riser จะออกนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดคอมพิวเตอร์แล้วนะโอเค เรามาวัดไฟตรงชุดนี้ก่อนเลยชุดที่เราวัดตั้งแต่แรกออกนะครับ ก็คือ 5 โวลต์ออกเหมือนเดิมนะครับผมไอ้ที่ไม่ออกแล้วตั้งแต่แรกนะครับ 1.8 ไม่ออกนะครับเหมือนเดิม ชุดเนี้ยครับจากที่เราวัดนะครับมันต้องได้ประมาณสัก 3.3 โวลต์นะครับซึ่งตอนนี้มันไม่ออกนะครับเอ้ยมันออก 1 โวลต์นะครับซึ่งมัน drop ลง จิ้มนะครับแล้วเราก็มาส่องที่มิเตอร์เห็นไหมครับ 1 โวลต์ซึ่งโดยปกติแล้วตรงนี้ต้องอยู่ประมาณ 3 โวลต์นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ไม่ออกแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการ confirm ว่าชิปมันเสียจริงไหมนะครับผมก็เดี๋ยว ผมจะไปทำการถอดชิปตัวนี้ก่อนนะครับแล้วดูซิว่าไฟมันจะมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมไปถอดออกให้มัน ไม่มีเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วเราค่อยมาเช็คไฟทีว่าไฟตรงนี้จะมาปกติไหมแล้วไฟชุดนี้จะออกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการยกชิปออกหมดแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ออกหมดนะมันก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการวัดไฟกันให้ดูนะครับผมอันนี้ก็ลายมันจะลอกๆหน่อยนะครับเพราะเรายกหลายรอบแต่เป็นลายวงจรเดียวกันนะครับไม่มีผลกับการวางชิปนะครับผมโอเคเราก็จะมาทำการวัดไฟกันให้ดู จากที่ชุดตรงนี้นะครับวัดเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับซึ่งตอนนี้ออกแล้ว 1.8 โวลต์นะครับชุดนี้ก็ออกเห็นไหมครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอยู่ในภาวะปกติแล้วนะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดวางชิปไปก็น่าจะสามารถใช้งานได้นะครับซึ่งชิปที่เราวางไปเนี่ยทำยังไงก็ไม่ได้นะครับวางไปทีใดก็น็อกตลอดนะครับอันนี้เราเลยเอาชิปออกเลย นะครับพอชิปออกก็ไฟก็มาปกตินะครับ แล้วก็ดูตัวนี้ต่อ มานะครับ ตอนเราวางชิปตัวนี้ไปนะครับเราวางไป2รอบนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อน ปิดแล้วนะครับถ้าปิดแล้วก็คือไฟดับแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับผมวางไป2รอบรู้สึกว่ามันก็จะน็อก2รอบเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยผมเอามันออกแล้ว แล้วมันน็อกประมาณว่าเขาเรียกว่าตอนแรก รอบแรกที่เราน็อกนะครับก็คือตัวที่ผมบอกไปโอเคเดี๋ยวผมขอถอดจากตัว riser ก่อนแล้วกันนะครับสักครู่ ตอนนี้ก็คือเราถ่ายใหม่แล้วกันนะครับรอบแรกที่เราวางชิปไปใช่ไหมครับผมก็คือทำให้ไฟของพวก 1.8 โวลต์ไม่ออก 1 โวลต์ไม่ออกนะครับก็ที่ผมบอกไปนะพอดีไอ้รอบที่มันไฟพอซ่อมตัวนี้แล้วผมลืมถ่ายคลิปนะครับก็เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับพอเปลี่ยนตัวนี้ไปเนี่ยก็ไฟก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับก็คือ 1.8 โวลต์ออกนะครับผมก็เลยทำการวางชิปรอบที่2ต่อนะครับพอรอบที่2ที่ผมทำการวางชิปที่ผมถ่ายในคลิปนี้นะครับคือพอใส่ชิปตัวนี้ไปใช่ไหมครับผมไฟส่วนตรงเนี้ยมันก็หายไปเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยทำการยกชิปอันนี้ออกครับพอยกชิปอันนี้ออกมานะครับก็คือพอเรามาวัดไฟตรงนี้นะครับจากที่เราเมื่อกี้วัดให้ดูนะครับไฟตรงนี้ 1.8 โวลต์ไม่ออก 1.0 ไม่โวลต์ 1.0 โวลต์ไม่ออกนะครับก็คือเราก็ย้อนกลับมานะครับรอบแรกนะครับเรานึกว่าตัวนี้เสียอีกแล้วนะครับผมก็เลย ทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปพอเปลี่ยนตัวนี้ไปก็สรุปว่าไฟ 1.8 โวลต์ก็ไม่ออกนะครับเราก็เลย มาเปลี่ยนที่ต้นทางเลยแล้วกันนะครับ ก็คือมาเปลี่ยนตรงนี้ 1.8 โวลต์ เปลี่ยน IC ตัวนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวนี้เลย พอเปลี่ยนปุ๊บตอนนี้เห็นไหมครับที่ผมวัดให้ดูก็คือไฟ 1.8 โวลต์มา 1.0 โวลต์มานะครับ ก็คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุมาจากความร้อนที่เราวางบนเครื่องยกชิปหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้อะไหล่เสียนะครับ แต่โดยตัวอื่นๆในจากที่ผมเคยวางไปนะครับ มันไม่ค่อยได้เสียนะครับ ก็คือวางไปก็สามารถใช้งานได้เลย และอีกอย่างนะครับ ร้านก็ทำงานชิปการ์ดจอแล้วก็คือวางชิปมาไม่รู้กี่ตัวแล้วคือถือถ้านับชิปเนี่ยก็คือวางมาประมาณเยอะมากนะครับผมโอเค พอเรามาอธิบายกันต่อ อันนี้เราเล่าถึงประสบการณ์เรานะครับผมก็คือพอเราวางชิปตัวนี้ไปนะครับ รอบแรกปุ๊บ รอบแรกที่เราถ่ายไปในคลิปก่อนนะครับ ก็ EP ก่อน พอใส่ไปปุ๊บไฟตรงนี้ก็ไม่ออกนะครับ เราก็เลยประเมินว่าชิปตัวเนี้ย มันบล็อกหรือเปล่านะครับว่ามันบล็อกเนี่ยมันก็เลยทำให้ 1.8 โวลต์ไม่ออกนะครับผมก็เลยทำการถอดชิปตัวนี้ออก พอถอดชิปตัวนี้ออกเราก็มาวัดไฟต่อ สรุปพอวัดแล้วใช่ไหมครับผมไฟก็ไม่ออกแล้วครับพอเราถอดตัวนี้แล้วถอดชิปตัวนี้แล้วครับไฟตรงส่วนนี้ก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับพอเราไล่วงจรไปแล้วก็มาเจอตัวนี้ต่อ เราก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ไปพอเปลี่ยนตัวนี้ไปปุ๊บ เรามาวัดไฟที่ 1.8 โวลต์ต่ออันนี้ไล่ scope งานซ่อมนะครับ ว่าเราไล่ step กันยังไงนะครับ เราก็เลยมาวัดไฟนะครับรอบแรกเปลี่ยนตัวนั้นไปปุ๊บติด ไฟ 1.8 โวลต์มา 1.0 วัตต์ 1.0 โวลต์มาครับในคลิปนี้ผมก็เลยทำการวางชิปตัวนี้คืนไปในรอบที่2พอรอบที่2ปุ๊บเหมือนที่เราถ่ายในคลิปนี้เลยนะครับผมก็คือ พอวางไปแล้วมาวัดไฟที่ 1.8 โวลต์ไม่ออก 1.0 โวลต์ไม่ออกนะครับผมก็เลยทำการยกชิปตัวนี้ออกไปอีกหนึ่งรอบแล้วกลับมาวัดใหม่ ก็สรุปว่าตอนนี้ไฟหายหมดเลยนะครับ พอไฟหายหมดแล้วเนี่ยผมก็เลย ต้องมาทำตัวนี้ใหม่นะครับอันนี้ก็จะดูเปื่อยๆหน่อยนะครับว่าโดนความร้อนแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับถ้าใช้งานได้แค่มันเป็น cover ภายนอกเฉย ผมก็เลยทำการเปลี่ยน IC ตัวนี้ไปเลยนะครับพอเปลี่ยน IC ตัวนี้ปุ๊บไฟก็มาเหมือนที่ผมวัดกันให้ดูตะกี้นะครับผมก็โดยรวมแล้วผมไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ว่าการที่ทำให้ไฟไม่ออกเนี่ย มันเกิดจากตัวชิปหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากความร้อนคือเวลาเราวางบนเครื่องยกชิปนะครับมันมีเอฟเฟกต์หลายอย่างนะครับ ก็คืออาจจะบอร์ดร้อนเกินไปทำให้อะไหล่สะเทือนหรือเปล่านะครับ ก็คือผมทำไป2รอบ อันนี้ผมก็ยังไม่การันตีนะครับ ว่าชิปตัวนี้เสีย 100% หรือเปล่าแต่ผมคือตอนนี้ผมไม่กล้าวางรอบที่3เลยนะครับผมขอเปลี่ยนชิปใหม่เลยกันเพราะว่า วางไป2รอบเนี่ยคืออะไหล่มันพากันน็อกนะครับพอพากันน็อกเนี่ยผมก็ต้องมาเสียเวลาซ่อมหลายรอบนะครับคือตัวนี้ผมทำมา 2-3 วันแล้วนะคือดูในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ยาวนะครับแต่ผมเนี่ยทำไล่มาวัน2วันแล้วเสียเวลามากนะครับก็คือ ย้ายสลับไปสลับมาสลับไปสลับมานะครับผมตอนนี้ก็คือผมจะรอชิปที่ลูกค้าเขาจะทำการซื้อมาให้ผมอีก1ตัวนะครับอันนี้ก็คือผมไล่เป็น1 2 3ยังไงนะว่าที่ร้านทำแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมไล่ไฟให้ดูแล้วว่าตอนนี้ผมวัดไฟให้ดูใช่ไหมครับตรงนี้ 1.0 โวลต์ออกนะครับ 1.8 โวลต์ก็ออกแล้ว ตอนนี้เราก็จะไม่ทำอะไรแล้ว อันนี้ก็เหลือแค่เก็บความสะอาดแล้วก็รอชิปใหม่ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ ในการไล่ไฟว่าเราไล่แบบ 1 2 3 ยังไงนะครับอาจจะฟังงงๆหน่อยแต่ก็ เพื่อนๆก็พยายามฟังให้เข้าใจหน่อยนะครับผมตอนนี้ การ์ดจอเนี่ยอยู่ในภาวะปกติแล้วเหลือแค่ตัวชิปแล้วนะครับผมโอเคเราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าพูดไปเดี๋ยวจะวนอีกก็ถ้าเกิดเราได้ชิปมานะครับก็จะมีเป็น EP 3 ต่อไปแล้วกันนะครับแต่ก็คือตอนนี้ผมไม่กล้าวางแล้วนะผมกลัวมันมีเอฟเฟกต์นะครับไม่รู้ว่า เดี๋ยวมันจะทำให้เสียต่อแต่ไม่ได้การันตีนะครับว่าชิปตัวนี้เสียจริงไหม มันอาจจะเสียมาจากความร้อนบนเครื่องยกชิปก็ได้นะครับเพราะบนเครื่องยกชิปนะครับมันใช้ไฟวางเนี่ยประมาณ400องศา300-400องศารอบๆก็อีกประมาณ100กว่าองศาครับมันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับที่ทำให้ตัวชิปเนี่ยมันเสียก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็จะไม่วางเป็นรอบที่3แล้วผมขี้เกียจกลัวมันเสียรอบที่3ซึ่งมันเสียเวลานะครับกว่าจะไล่มานะโอ้โหไล่ย้อนเวลาเสียเวลาเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้ผมขอรอชิปใหม่แล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้อยู่ในภาวะปกติถ้าเราได้ชิปใหม่มาเนี่ยก่อนที่เราจะวางเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายวัดไฟกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าไฟยังออกไหมซึ่งตอนนี้ไฟออกปกตินะเหลือแค่ชิปใหม่ซึ่งตอนนี้ อันนี้ต้องบอกนะครับไม่ได้การันตีนะครับว่าชิปตัวนี้เสียจริงไหมแต่ผมแค่บอกว่าผมแค่ไม่กล้าวางนะผมกลัวมีเอฟเฟกต์เนี่ยมันอาจจะเกิดจากความร้อนบนเครื่องยกชิปก็ได้หรือเกิดจากอะไรก็ได้นะครับความร้อนมันตอบอะไรไม่ได้นะครับแต่ คือผมแค่บอกว่ารอขอตัวใหม่ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะถ้าเกิดว่าวางแล้วมันยังมีปัญหาอีกเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์จากบอร์ดก็ได้ซึ่งเราต้องรอชิปตัวที่2ก่อนนะครับเราถึงจะตอบคำถามได้ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปที่3แล้วกันนะครับส่วนคลิปอื่นๆก็จะปล่อยเป็นระยะระยะต่อไปครับ